สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะพามาแก๋งขนุนเนาะ ไปซื้อขนุนกระป๋องมาเจ้า ต้มน้ำทิ้งเรียบร้อยละ แล้วก็ล้างเถิง 10 น้ำก่อนเนาะ แก๋งใส่เนื้อหมูเจ้า เนื้อติดมันน้อยๆ เนาะ ไปเจ้า ป้าดาวตั้งหม้อหั้นละ เอาเนื้อหมูไปต้มก่อนเจ้า น้ำเดือดแล้วเจ้า เอาหมูลงต้มก่อนเนาะ ใส่แต่เนื้อหมูเจ้า กระดูกบ่ใส่เนาะ ถ้าใผเคี้ยวดีเจ้า ใส่กระดูกอ่อนไปตวยเนาะ มาเน่อเจ้า มาแก๋งขนุนเจ้า ใส่พริกลงไปเจ้า ต้มหมูแต่เจ๊าหั้น น้ำก็แห้งหมด <laughs> กำเดียวคงจะได้เติมน้ำแล้วเนี่ย ป้าดาวใจ๊พริกแห้งเนาะ กำเดียวคงจะได้เติมน้ำหำแล้วนี่อีกอะ แก๋งขนุนเจ้า เมินล้ำได้แก๋งเนาะ อยากกิ๋นเหมือนกั๋น สั่งขนุนมา เวลาซื้อของไทยอะเจ้า สั่งขนุนอะหยังมาไว้ หื้อเปิ้นเอาวันเดือนปี๋ตี้เมินๆ นั่นกะเจ้า เอาป๋าร้าใส่ลงไปเจ้า โอ้ สองตั๋วใหญ่ๆ ลงไปปุ้นละ ป้าดาวจะได้บ่าลาบอี้นะ บ่าลาบก็ได้เจ้า ป๋าร้ายี่ห้อนี่นะ ของไทยนี่นะ กำเดียวถ้าเนื้อมันหลุดแล้ว ก้างมันก็จะเป๋นเส้นดีๆ เนี่ยเจ้า บ่เละเจ้าก้างมันเนาะ ทีนี้เฮาก็เอาก้างมันออกมาทิ้งได้อี้เลย ถ้าใผใจ๊ขนุนสดนะเจ้า ต้มกระดูกหมูกับขนุนนะเจ้า แต่อันนี้มันเป๋นขนุนกระป๋องเนาะ ต้องปรุงน้ำก่อนเนาะ จ๋างเกลือเจ้า ใส่เข้าไปเจ้าเกลือ น้ำมะขามเปียกเจ้า ใส่ลงไปเจ้า แก๋งขนุนนี่ต้องออกรสเปรี้ยวเนาะ เปรี้ยวนักเปรี้ยวน้อยก็แล้วแต่ชอบเจ้า <coughs> ทีนี้ก็เอาขนุนใส่เลยเจ้า <laughs> มันติดอีกอะ แกงขนุนเจ้า แกงใส่หมูเนาะ เหมาะนะเจ้า แกงกั๋นดูเนาะ บ้านเฮามันมีขนุนสด แกงเลยเจ้า ขนุนกระป๋องนี่ต้องปรุงน้ำก่อนเจ้า ซื้อมาต้องแกะต้ม ต้มน้ำทิ้ง ล้างหลายๆ น้ำเจ้า เจ็ดแปดน้ำปู้นนะเจ้า มันกำใหญ่ก็ตัดครึ่ง ตัดครึ่ง ป้าดาวสั่งทีกำสี่ห้ากระป๋องเจ้า กระป๋องนึ่งก็ตก 100 ป๋ายก่อนนะ เป๋นบางร้าน บางร้านก็ประมาณสัก 70 80 เนี่ย ขายราคามันจะเต้ากั๋นเจ้าเมืองนอก แกงขนุน แกงขนุนเจ้า ส้มมะขามนี่ป้าดาวใส่ทั้งเยเจ้า แพงเหลือทองคำก่อนเจ้า ส้มมะขามเมืองนอก 4 ขีด 4 ขีดครึ่ง หรือว่า 4 ขีดนะ 400 กรัม 200 ป๋ายก่อนเจ้า เมืองนอก เป๋นก้อน เป๋นก้อนเจ้า เปิ้นอัดออกมาเนาะ จะเอายี่ห้อหยังมีหมดอะ ทีนี้มะเขือเทศ ชะอม ใบชะพลูเจ้าใส่เลย ตามด้วยผงชูรสค่ะ ใผชอบก็ใส่ ใผบ่ชอบก็บ่ต้องใส่เจ้า ผงชูรสเนาะ ป้าดาวก็ใส่เจ้า หอมหอม น่ากิ๋นขนาดเจ้า แก๋งกั๋นดูเนาะ มาเจ้า ใส่ชะอมลงไปแหม มันตึงหอมเต็มบ้าน ผ่อนี่ละเจ้า น่ากิ๋นขนาดเจ้า แก๋งเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า แก๋งขนุนใส่หมู แก๋งแบบบ้านๆ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ